สุ่มไก่ตันไม่มีเกลือเพียง 99 เครดิตเท่านั้น การันตีผลเสือดาบคู่หมัดครบจะได้จริงไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นมาสมัครสมาชิกกันก่อน ถ้าใครขี้เกียจสามารถกดเข้าได้ Facebook ได้เลย ต่อไปเรามาเติมเงินกัน เอาลิงก์ซองเอาปามาวางและกดเติม สำหรับใครที่เติมไม่เป็นสามารถดูวิธีเติมตรงนี้ได้เลยง่ายนิดเดียว แถมร้านนี้ยังมีเครดิตได้รหัสจริง และเว็บนี้ยังจดทะเบียนพาณิชย์เรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวเรามาสุ่มไก่ตันไม่มีเกลือผลเสือดาบคู่ให้ดูกันเลย กดซื้อเลย ได้รับรางวัลแล้วง่ายมากเลยครับทุกคน กดเข้าหน้าโปรไฟล์จะมีรหัสขึ้นมาให้เลยนะครับทุกคน ไปเข้าเกมกัน นี่คือ ID ที่เราได้มานะครับ นี่ผลเสือดาบคู่หมัดครบเลยคุ้มไหมครับทุกคนเพียง 99 เครดิตเท่านั้นเอง ใครอยากสุ่มเหมือนผมลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปเลย ร้านนี้แจกจริงถูกสุดแน่นอน <laughs> ทุกคนครับ ผมอยากได้ผลนะครับ ผมไม่มีตังค์สุ่มผลนะครับ ผมทำยังไงดี อ๋อ คิดออกแล้วแป๊บนึงนะแป๊บนึงแวบนี่มาแล้ว เราต้องแต่งตัวให้เหมือนผู้เล่นใหม่ที่สุดเพื่อจะมีคนเห็นอกเห็นใจเรา แล้วก็ให้ผลเรา โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเราจะมาปลอมตัวเป็นผู้เล่นใหม่กัน แล้วก็ลองไปขอผลดูว่าจะมีคนให้เราหรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าจะมีคนไทยด้วยเห็นไหมผลพระขายไหมนี่ผลอะไรผลคุณแสงอะไรอย่างเงี้ยเราจะมาดูดิว่าจะมีคนให้ผลเราหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนอื่นอย่างแรกเลยเข้ามาโลกนี้ต้องไปที่เกาะลิงก่อน เดี๋ยวเราต้องเอาเรือแบบเรือทหารเรือไปอ่ะนี่เรือนี้นี่ไปทุกคนดูซิว่าจะมีคนให้เราหรือเปล่า จริงๆผมก็ไม่มีตังค์สุ่มจริงแหละดูดิชีวิตมันช่างรันทดอะไรเยี่ยงนี้เฮ้ยนี่เขาจอดเรือเรียงกัน2ลำเราต้องจอดเป็นลำที่3นี่ มีคนปะเฮ้ยมีคนเลยอ่ะนี่ผมเจอเวล200ทุกคน ขอผลหน่อยครับนะขอผลหน่อย เขาใช้ผลอะไรวะเขายังไม่มีผลปีศาจเลยเฮ้ยไม่สนใจเราเลยอ่ะโอ้ไม่สนใจเลยอ่ะอะไรอ่ะนี่เดี๋ยวเราไปนี่คนนี้เวล57เวล57ขอผลหน่อยครับใช้ผลอะไรอ่ะอุ้ยผล dark ขอผลหน่อยครับเอาไปไหนเนี่ยขอผลหน่อยทุกคนไม่มีใครสนใจเราเลย โอ้ ไปหาเหยื่อคนต่อไปดีกว่าโอ้เสียใจว่ะไม่มีคนสนใจเราเลย ขอผลหน่อยครับเฮ้ยเขาถือผลบุ๊กเขาถือผลบุ๊กเขาให้เราหรือเปล่าขอผลหน่อยครับ <laughs> กูย้ำเป็นจะ10 รอบแล้วขอผลหน่อยครับพี่เฮ้ยเขาตีเราแล้วอะไรในแชทเฮ้ย toxic อะไรอ่ะพี่ครับพี่ผมขอผลหน่อยครับพี่เฮ้ยว่าว่ะขอผลหน่อยครับ เฮ้ยเขาให้ผลบุ๊กมาผลนี้คือผลอะไรครับ ผลวิญญาณเดี๋ยวเฮ้ยผลวิญญาณมันดีไหมครับ เฮ้ยมีคนแสงมาเขาบอกว่าดีว่ะ เฮ้ย บังอาจมาทำผู้มีพระคุณบังอาจมาทำผู้มีพระคุณคืออะไร หมายความว่าไงฮะ หมายความว่าไงบางอาจมาทำผู้มีพระคุณคนที่ให้ผลเราเฮ้ยมันใช่ปะฮะผลแสง ห้าวแน่ห้าวแน่ผมล้างแค้นให้แล้วครับพี่คนที่นิสัยไม่ดีที่ทำพี่เมื่อกี้นี่คนดีเราเปลี่ยนคนดีกว่าทุกคนขอบคุณครับพี่ที่ให้ผลไปแล้วทุกคนเราไปเปลี่ยนคนกันดีกว่าเราเจอคนดีหนึ่งคนทุกคนคุยดีกับเราด้วยสวัสดีครับเอาไปไหนละสวัสดีครับคนไทยป่ะเนี่ย เอ้าจิบหายแล้ว ผมเผลอกดโมจิอยู่แล้วเผลอไปคลิกจอจิบหายแล้วไงยังเนียนได้อยู่วะเฮ้ยเฮ้ยโทษครับพี่ไปละผมไปแล้วครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่สวัสดีครับขอผลหน่อยครับขอผลได้ครับผมเวล15เองผมไม่ใช่เราต้องอันนี้เว้ยไม่เชื่อพี่โหดจะตาย ผมเดี๋ยวผมมาขอผลเขาขอผลกลับเฉย ไม่เชื่อพี่โหดจะตายอ่ะขอผลหน่อยครับพี่มีผลไหมครับไม่โหดไม่โหดเวล15งั้นผมให้ผลพี่ นี่คนดีนี่เราให้ผลบูเข้าไปทุกคนเราได้จากคนแรกมานะเฮ้ยแล้วกินเลยแล้วกินเลยขอบคุณครับนี่ครับพี่ครับพี่ไปแล้วไปหาเหยื่อเขาต่อไปดีกว่ามีไหมเนี่ยเหมือนเซิร์ฟนี้จะไม่มีแล้ววะทุกคนไปไหนกันหมดวะทุกคนนี่เราเจอเรามาเซิร์ฟใหม่เราเจอเวล100ผลยางผลยางนี่สวัสดีครับไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับพวกพี่ๆเป็นคนไทยเหรอวะเฮ้ยเขาทิ้งผล2ผลเลยอ่ะเขาไม่เอาหรอไม่เอาผมเอานะ ไม่ตอบเราอ่ะผลไฟอ่ะไม่รู้ใช่คนไทยหรือเปล่านี่คนนี้สวัสดีครับสวัสดีครับคนไทยเปล่าอ่ะเฮ้ยไม่มีใครตอบเราเลย เดี๋ยวเราต้องตามหาดีว่ะ303 AAG คนนี้คนไทยเหรอวะคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ มาตุปอนอะไรไม่รู้เฮ้ยสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีครับก่อน ครับ ขอนี่เฮ้ยคนไทยขอผล หน่อยครับพี่ ขอผลหน่อยครับพี่สุดหล่อขอผลหน่อยครับ เฮ้ยไม่มีแต่คนเบ้าเราวะ เราเป็นผู้เล่นใหม่นะเว้ยเราแค่อยากได้ผลไปฟาร์มเองอะ เอ้าอะไรเนี่ย เฮ้ยปะทะกันแล้วก็จังหวะนี้ระหว่างทหารเรือกับโจรสลัดยังไงครับยังไงฝั่งทหารเรือใช้เป็นผลโกมูโกมูนะจังหวะนี้โจรสลัดกระโดดมา2คนคนที่ใช้ผลไฟคนที่ใช้ผลน้ำแข็งอ้าว เฮ้ยไม่น่าเป็นคนแบบนี้อ่ะนูบฮะ อะไร ทำไมเป็นคนแบบนี้ฮะไม่รู้ครับผมไม่มีฮาคิครับพี่คนนั้นไปไหนแล้ววะคนนั้นไปไหนแล้ว คนไหนอ่ะคนนี้ปะนี่คนนี้ขอผลนะครับพี่ครับพี่มึงยังไม่สนใจกูเลยเนี่ยเหรอเอ๊ะพูดสลับเฮ้ยกินผลกิโลเฉย อ้าว เฮ้ยเอาไงวะฮะใครวะ เอาไง อย่ามาห้าวกับพี่น้องทุกคนไม่มีใครสนใจเราเลยอ่ะคนนี้ก็กินผลแบบต่อหน้าต่อตาเราเลยอ่ะดูดิโอ้โหเกินไป แบบกินต่อหน้าต่อตาเราเลยอ่ะ ทุกคนผมว่าแบบผู้เล่นใหม่เขาต้องรับกรรมขนาดนี้เลยเหรอแบบว่าไม่มีคนสนใจเลยเป็นแค่ผู้เล่นใหม่ตัวน้อยๆแท้ๆแค่ขอผลเองนี่ผมได้ผลสองผลนี้มาเขาทิ้งไว้มีคนทิ้งไว้เฮ้ยโอเคครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าบทสรุปคลิปนี้ก็เหมือนจะมีถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ผมลืมไปแล้วว่ะลืมเฉยเลยแป๊บเดียวลืมอัดคลิปมาแป๊บเดียวเองผมจำได้คนนึงมีคนใจดีกับเราคนนึงซึ่งให้ผล รีไวท์เรามาใช่เขาแบบเขาคุยดีกับเราแล้วเขาก็แบบว่าให้ผลเรามาด้วยคลิปนี้เราเจอหนึ่งคนวะทุกคนที่แบบเป็นคนดีแบบสุดๆอะไรทหารเรือเหมือนกันน้องโอเคครับคุณผู้ชมก็คลิปนี้เราแบบว่าโดนเมินหลายคนมากถ้าท่านผู้ชมสังเกตโอเคครับคุณผู้ชมก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะทุกคนก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคนก็อย่าลืมฝากติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะฮะว่าจะเป็นคลิปอะไรก็โอเคครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย เราเป็น newbie ไว้ตอนเนี้ย